เมื่อไม่นานมานี้นะคะ สถาบัน Royal Netherlands นะคะ ได้ตีพิมพ์ในวารสาร Marine Pollution Bulletin นะคะ ซึ่งภายในนิตยสารเนี่ยได้ระบุไว้ว่าสามารถพิสูจน์ได้ว่าแบคทีเรียที่มีอยู่ในท้องทะเลทั่วไป ที่มีชื่อว่า Rhodococcus ruber นะคะ สามารถย่อยขยะพลาสติกนะคะ และเปลี่ยนพลาสติกให้เป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ การศึกษาในครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกเลยค่ะ ที่พิสูจน์ได้ว่าแบคทีเรียสามารถย่อยสลายพลาสติกได้จริง อย่างไรก็ตามนะคะ แบคทีเรียก็สามารถย่อยสลายได้ในปริมาณที่น้อย ไม่สามารถแก้ปัญหาขยะพลาสติกที่ลอยอยู่เกลื่อนมหาสมุทรได้ค่ะ แต่การย่อยสลายพลาสติกของแบคทีเรียตัวนี้เนี่ยก็มีข้อควรระวังค่ะ เพราะหากมันย่อยสลายมากเนี่ยก็จะเกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกัน นอกจากการศึกษาในครั้งนี้แล้วก็ยังมีการศึกษาจากคณะวิจัยจากศูนย์วิจัยสิ่งแวดล้อมนะคะ Helmholtz Center for ที่เมืองไลป์ซิกนะคะ ประเทศเยอรมนีนะคะ ก็มีการพบแบคทีเรียในดินสายพันธุ์ใหม่ แบคทีเรียชนิดนี้คือ Pseudomonas putida นะคะ มันจะผลิตเอนไซม์ออกมาเพื่อย่อยสลายหรือกัดกินโพลียูรีเทนนั่นเองค่ะ